อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม ไม่สบายเหมือนเดิม ผมไม่สบายมา สามวัน หนึ่ง สามวันสี่วันสี่วันนี้แล้วครับ ตั้งแต่วันพุธ แต่ก็หยุดร้านไปหนึ่งวัน แต่ก็ไม่หาย ไม่หยุดหรอก ก็ทำอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าลูกค้าเขาเร่งด้วยนะครับ ก็พยายามเกียร์เต็มที่ครับผมตัวไหนเร่งให้ได้ผมก็เร่งให้นะครับ วันนี้งานตัวนี้เป็นของช่าง เป็นฝารถเดิม ฝารถเดิมทำไม่นานนะครับ ตัวนี้ช่างถือเข้ามา ให้เปลี่ยนวาล์วแล้วก็ เช็ครายละเอียดในเรื่องฝาว่า ตัวไหนมันเสียหายที่จะได้เปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะมาเช็คกันเลย เสียงผมเปลี่ยนเลยนะ หลังจากที่ไม่สบายนะครับ เป็นหวัดด้วย อ่ะ ตัวนี้เป็นฝา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก่า หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาบูนะครับ เป็นฝารถเดิมๆเลย ขั้นตอนแรกเราเปลี่ยนวาล์วเราก็ต้อง ลองดูหลอดก่อนนะครับ ว่าหลอดหลวมไหม วาล์วฝาเดิมผมจะใช้เป็นวาล์วแท้หมดเลยนะครับ ที่ผมถ้าอยากได้วาล์วเทียมก็ซื้อมาให้นะครับ อ่า เช็คในเรื่องของหลอด
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this conversation? 'Cause I don't wanna say goodbye.
อันนี้หลอด ไอ ดี ไม่ถือว่าหลวมเท่าไหร่นะครับ ไม่ถือว่าหลวม เช็คหลอดไอเสียดู ก็เราก็โยกดูครับ หลอดไอเสียค่อนข้างจะหลวมนะครับ ไม่มีแรงที่จะดูดเลยนะครับ ไม่ดูดสักนิดเลย หลอดไอเสียได้เปลี่ยนนะครับ ส่วน ไอ ดี เดี๋ยวเอาแป๊บหนึ่งนะครับ เราพยายามโยกวาล์วขัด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 ข้างๆดูก่อนเผื่อมีเศษอะไรติดนะครับ แต่มันดูดอยู่นะครับ วาล์ว ไอ ดี ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหลอด ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ต้อง งบบานปลายไปเยอะ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วแล้วก็ปาดบ่าให้ใหม่เฉย เพราะว่ามันใช้ได้อยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไอเสียนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเอาหลอดแป๊บหนึ่ง ตัวไอเสียเป็นหลอดขนาด สิบจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า หลอดผมใช้เป็นหลอดน้ำมันนะครับ ใช้เป็นหลอดน้ำมัน บางคนก็ใช้เป็นหลอดแท้นะครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับ ตัวนี้ฝารถเดิมเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ฝารถเดิมๆ หลังวาล์วมาถึงหลอดเราก็ใช้สัก สิบสอง สิบเอ็ดครึ่งถึง สิบสอง นะครับ ฝารถเดิมๆ อ่ะ แล้วก็ตีหลอดออกก่อนเลยนะครับ อันดับแรกไม่มีอะไร เนี่ยวาล์วเก่าพวกเนี้ยใครที่ทำฝาก็ ไม่ต้องทิ้งวาล์วเก่าไว้เชื่อมบ่าออกนะครับ งานจะได้ออกมาเนียนๆนะครับ อ่า ใส่ตัวตีหลอดเข้าไป ตัวตีหลอดแล้วแต่เราจะหาซื้อนะครับ หลอดไม่ได้แน่นขนาดนั้นไม่ต้องอัด เคาะก็ออกแล้วนะครับ อ่า ตัวตีหลอดก็สั่งตามแอปก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ตัวตามแอปอ่ะ มันก็ใช้ดีนะครับ อยู่ที่เราใช้งานเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมสั่งแอปส้มมา ไม่ต้องไปเคาะแรงนะครับ เคาะเบาๆเรื่อยๆ มันก็ออก ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีแหวนด้วยเห็นไหม ไม่เอาออกนะครับ ผมไม่รับประกันหายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายง่าย ผมจะใช้หลังวาล์วมาถึงหลอดสักสิบ สิบเอ็ดครึ่ง อ่า สิบเอ็ดครึ่ง กดลงนิดนึง อ่า มาตรฐานมันอยู่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ผมจะใช้ สิบเอ็ดครึ่ง อ่า ก็ความฝาลง ตอนนี้หลายคนนะครับ ทักมาถามผมนะครับ ดูในคลิปแล้วไม่เข้าใจอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ทักมาถามว่า ช่างมันต้องทำอันนี้ตรงไหนแบบไหน ดูอันนี้ยังไงหลังวาล์วตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าฝารถเดิมรถแต่งครับ เราอ้างอิงจาก standard หมดเลยนะครับ อ้างอิงจาก standard ก่อนเลย ก่อนที่เราจะทำเราต้องรู้ค่า standard ก่อน นะครับ หลอดเราก็ใส่น้ำมันเข้าไป ก็ตอกเข้าไป อ่าถ้ามันยังมีแหวนตัวนี้อยู่อยู่นะครับแหวนตัวรองสปริงเนี่ย ถ้าเราวัดหลังวาล์วหาหลอดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก สิบสองจุดสอง มั้งผมไม่แน่ใจนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ผมว่าผมอ้างอิงจากที่ไม่มีแหวนประมาณสิบสองมิลมันเพิ่มมา ศูนย์จุดสอง หรือเปล่า เดี๋ยววัดให้ดูเลย อ่า ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดเจ็ด มันจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดครึ่งอ่ะสิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดครึ่งผมใช้ประมาณนี้แหละ นะครับรถเดิมส่วนมากจะอยู่สิบเอ็ดอ่ะผมใช้อ่ะ แล้วแต่คนใช้ด้วย เนี่ยก็แทงเวอร์เนียลงไปหาหลอดนะครับแล้วก็ดู นี่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ก็อีกนิดนึง เท่าไหร่ก็ได้นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้หมดนะครับ เพราะไม่ชนอ่านี่ สิบจุดห้า เจ็ด โอเคได้แล้วก็ประมาณสิบเอ็ดแหละนะครับ โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ บางที่เราแบบเจอหลอดน้ำมันทีนี้เราต่อเข้าไปโอ๊ยรู้สึกว่ามันต่อเข้าง่ายมันหลวมนะครับคลิปนึงผมเคยลงไปแล้วนะครับที่หลอดมันหลวมเอามือแบบดันได้เลยตัวนี้ต้องใช้เป็นหลอดทองเหลืองนะครับหลอดกลึงเอานะครับหลอดกลึงเอาที่ผมมีนะครับเพราะว่า ผมเป็นโรงกลึงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จะมากลึงแล้วก็ทำเป็นหลอดใหม่แทนจากที่ปกติมันสิบจุด อ่า สิบจุดหนึ่งนะครับหลอดพวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามัน สิบจุดหนึ่ง หรือเราจะเอาหลอดน้ำมันไปกลึงออกก็ได้เพราะหลอดน้ำมันมัน สิบจุดหก สิบจุดห้า สิบจุดหก ประมาณนี้ แต่ถ้าใช้เป็นหลอดทองเหลืองแล้วก็กลึงทั้งตัวเลยศูนย์จะได้ร่วมศูนย์ด้วย จากมัน สิบจุดหนึ่ง เราก็เพิ่มไปสัก สิบจุดสอง อ่ะ มันจะแน่นขึ้นมาพอดีนะครับอ่ะ นี่ โอเค ต่อไปก็จะทำการ reamer นะครับ reamer ก็ไล่ทีละเบอร์อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ไล่ทีละเบอร์ไม่ต้องเร่งรีบนะครับไม่ต้องเร่งรีบ ใจเย็นๆทำ reamer ถ้าเป็นพวกแกนห้ามิลผมจะเริ่มที่ศูนย์ R ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ดิ R สี่จุดเก้าหก นะครับ สี่จุดเก้าหก ลอง reamer เราจะดูที่กล่องหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะ นี่เห็นไหม นี่ สี่จุดเก้าหก นะครับอ่านี่ จะใส่กับอ่าสว่านแท่นสว่านมือใส่กับเครื่อง ได้หมดนะครับอยู่ที่ความถนัดของเรานะครับอ่า อยู่ที่ความถนัดของเราว่า เราใช้กับเครื่องหรือใช้กับสว่านมือหรือใช้กับสว่านแท่นเราถนัดแบบไหนก็ใส่น้ำมันไปที่ดอก reamer หน่อยนะครับจะได้รักษาหลอด อ่าส่วนตัวผมจะ ถนัดที่สว่านมือนะครับ อ่า สี่จุดเก้าหก ลงไปแล้ว เราก็ใช้วาล์วลงดู ว่าวาล์วมันลงได้ไหมอ่า ยังไม่ได้นะครับ ยังฟิตอยู่ รถเดิมๆ ตึงๆมือได้นะครับ ตึงๆมือได้ฝืดๆนิดนึงได้ แต่ว่าถ้าเป็นรถซิ่ง ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ เอามันลื่นไปเลยนะครับ แต่ต้องไม่โยกนะครับ เอาแบบลงง่ายๆ ลงลื่นๆ เพราะว่า รถ modify ความร้อนมันค่อนข้างสูงนะครับ ทุกอย่างมันจะขยายตัวหมดนะครับ เมื่อโดนความร้อน ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นมีเนียมนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ลง สี่จุดเก้าเจ็ด โอเค ก็ใส่วาล์วดู อันนี้คือได้แล้วนะครับ คือได้แล้ว สี่จุดเก้าเจ็ด อันนี้จะฝืดหน่อย มันมีเศษอะไรบางอย่าง ไม่ต้องไปบังคับอะไรมันเยอะนะครับ เวลาเราแทงหลอดลงไปนะครับ อย่าไปกดนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดลงไปเองอัตโนมัติของมัน ถ้ามันตรงนะครับ reamer ต้อง reamer ให้ตรงให้กลมนะครับ จะได้ใช้งานทนทนยาวๆ ถ้า reamer เอียง ไม่กลม แป๊บเดียวครับ หลอดกับวาล์วกินกัน เสียดสีกันเยอะ มีการสึกหรอนะครับ เนี่ยมันจะตึงๆสู้มือนิดนึง เดี๋ยวล้างออกมันก็จะเลื่อน โอเค นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไหนไม่เสียผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะเปลี่ยนอะไรมั่วซั่ว อ่า ที่เหลือก็ไปปาดบ่านะครับ ตอนนี้มันถึงคิว ตอนนี้ทำทั้งสองเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็จะไปปาดบ่า ไปคลิปนี้ผมทำยาวๆเลยไปปาดบ่าด้วยไปครับ